สวัสดีค่ะท่านนักลงทุนยินดีต้อนรับสู่รายการวิพากษ์หุ้นค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะก็ย่างเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ซึ่งฝนที่ตกลงมานี้ค่ะ แม้จะสร้างความลำบากในการสัญจรให้กับคนในกรุงเทพมหานคร แต่ก็ถือเป็นการช่วยสร้างความหวังนะคะในการบรรเทาภาวะภัยแล้งที่รุนแรงในช่วงที่ผ่านมา ต่อเกษตรกรในต่างจังหวัดได้นะคะ โดยตัวอย่างพืชไร่ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะภัยแล้งก็คืออ้อยค่ะ ซึ่งหนึ่งในบริษัทผู้ประกอบการด้านน้ำตาลชั้นนำของประเทศไทย ซึ่งก็คือบริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัดมหาชนนั้น ก็เพิ่งรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ สอง ปีนี้ออกมาในระดับที่ต่ำนะคะ เนื่องจากปริมาณอ้อยเข้าหีบน้อยค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ เรามองว่าแนวโน้มน้ำตาลในช่วงขาขึ้น จะทำให้ผลประกอบการในปีหน้านั้นดีกว่าปีนี้ได้ค่ะ แม้ปริมาณอ้อยเข้าหีบจะยังต่ำลงนะคะ จากฝนที่ล่าช้า รายการของเราในวันนี้นะคะ จะมานำเสนอประเด็นที่น่าสนใจของหุ้น เค เอส แอล ค่ะค่ะสำหรับหุ้น เค เอส แอล นั้นนะคะ ข้อมูลล่าสุดจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ตเทรด ดอท คอม พบว่านักวิเคราะห์ราวครึ่งหนึ่งจากทั้งหมด สี่ โบรกที่วิเคราะห์หุ้นตัวนี้อยู่นั้นก็แนะนำซื้อค่ะสำหรับประเด็นที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะกำไรสุทธิไตรมาสที่ สอง ปีนี้ลดลงทั้ง year on year และ Q on Q โดยกำไรสุทธิในไตรมาสที่ สอง ปีนี้นั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ลดลงถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year และ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q และก็ต่ำกว่าที่เราคาดไว้ ผลจากรายได้อื่นๆนั้นน้อยลง กำไรจากธุรกิจโรงไฟฟ้าที่ลดลงจากปัญหาอ้อยขาดแคลน และการปิดปรับปรุงโรงไฟฟ้า รวมทั้งราคาขายเฉลี่ยของเอทานอลต่ำลง อีกทั้งค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารสูงขึ้น จากค่าขนอ้อยไปยังท่าเรือ และค่าใช้จ่ายโบนัสพนักงานอย่างไรก็ดีเราคาดกำไรสุทธิในไตรมาสที่ สาม ปีนี้จะเพิ่มขึ้นได้ Q on Q และค่อนข้างทรงตัว year on year ด้วยปัจจัยหนุนจาก หนึ่ง ราคาขายเฉลี่ยของน้ำตาลสูงขึ้น ซึ่งทำให้อัตรากำไรขั้นต้นของธุรกิจน้ำตาลดีขึ้น และ สอง ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารที่จะลดลง Q on Q จากต้นทุนค่าขนส่งที่ต่ำลง และไม่มีค่าใช้จ่ายโบนัสพนักงานเข้ามาเหมือนในไตรมาสที่ สอง ปีนี้และเราคาดว่ากำไรสุทธิในปีหน้าจะเติบโตได้จากปีนี้ จากการที่ หนึ่ง ราคาขายเฉลี่ยน้ำตาลที่จะสูงขึ้นตามแนวโน้มขาขึ้นในตลาดโลก ซึ่งอาจจะช่วยชดเชยผลกระทบจากปริมาณอ้อยที่จะลดลงจากปีนี้ได้ โดยทาง เค เอส แอล นั้นได้ทำสัญญาขายล่วงหน้าราว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตอ้อยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ สิบเก้า เซนต์ต่อปอนด์ ซึ่งก็เป็นราคาที่สูงกว่าราคาเฉลี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ทำได้ราว สิบห้า เซนต์ต่อปอนด์ ขณะที่คาดปริมาณอ้อยเข้าหีบในปีหน้าจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ year on year มาอยู่ที่เกือบ เจ็ด ล้านตัน จากในปีนี้ที่อยู่ที่ เจ็ดจุดหก ล้านตัน และ สอง คาดธุรกิจน้ำตาลในประเทศลาวและกัมพูชาในปีหน้าจะไม่รับรู้ผลขาดทุนเหมือนในปีนี้ จากราคาขายเฉลี่ยน้ำตาลที่สูงขึ้น ทั้งนี้เราคาดราคาน้ำตาลมีโอกาสสูงขึ้นได้อีก โดยขณะนี้ราคาน้ำตาลดิบในตลาดโลกสำหรับสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในปีนี้นั้น อยู่ที่ สิบเก้าจุดหกเก้า ถึง สิบเก้าจุดเจ็ดหก เซนต์ต่อปอนด์ และสัญญาล่วงหน้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่ที่ สิบแปดจุดสามหก ถึง สิบเก้าจุดแปดเก้า เซนต์ต่อปอนด์ ซึ่งเราคาดว่ามีโอกาสที่จะสูงขึ้นได้อีกจาก หนึ่ง ราคาน้ำตาลนั้นเคยอยู่ที่ระดับสูงสุดราว สามสิบ เซนต์ต่อปอนด์ในอดีต และ สอง การเกิดภาวะสมดุลน้ำตาลขาดดุลทั่วโลก ในปีนี้และปีหน้าที่ราว แปด ล้านตัน และ ห้า ล้านตันตามลำดับ โดยในปีนี้นั้นจะเป็นปีแรกที่สมดุลน้ำตาลทั่วโลกขาดดุล หลังจากที่เกินดุลติดต่อกันมาตลอดในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา เราคงคำแนะนำซื้อหุ้น เค เอส แอล ด้วยราคาพื้นฐานในปีหน้าที่ สี่จุดเจ็ดศูนย์ บาท อิงด้วยบวก หนึ่ง Standard Deviation ของค่าเฉลี่ยในรอบ ห้า ปี หรือคิดเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบ พี อี ที่ สิบแปด เท่า ค่ะ และกลับมาพบกับรายการวิพากษ์หุ้นได้ใหม่ในวันอังคารหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดรายการ UTRADE Channel สามารถกด subscribe ตรงนี้ได้เลยนะคะ กดเลยค่ะ
UOBKayHian Your trusted financial partner.